สวัสดีครับ คันนี้เป็นรถ Fiat 1,100นะครับ รถ Fiat 1,100ปี 1966 นะครับ รถเป็นทะเบียนแท้นะฮะ เครื่องยนต์ผมเปลี่ยนใหม่เป็น 4A30 นะครับ 660 cc เกียร์ออโต้นะฮะ นะครับ รถอุปกรณ์ต่างๆ ครบนะฮะ ครบสมบูรณ์ดีนะฮะ รถคันนี้ไม่ผุนะครับ ปะผุทำสีเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ฮะขาดสัญลักษณ์บางตัวนะฮะนี่นะนี่ก็ขาด แต่โดยรวม ของครบเกือบหมดนะฮะ Fiat 1,100นะครับ ปี 1966 นะฮะ คันนี้ถ้าเป็นประตูย้อนอีกอย่างก็โอ้แจ๋วเลยนะฮะ นี่ครับ ผมเปิดภายในให้ดูนะฮะ ภายในก็พวงมาลัยงาช้างเดิมนะฮะ ไมล์เดิมนะฮะ นี่ฮะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผู้หญิงขับได้นะฮะ แอร์เย็นนะครับผม นี่ครับข้างหลังนะฮะ ภายใน ก็ สีแดงนะฮะ ภายในนี้เจ้าของทำมานะฮะ เจ้าของเก่าทำมาสีแดงครีมนะฮะ นะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายๆเลย เครื่องยนต์นี่สิฮะ ฝากระโปรงเปิดยากที่ครับมันจะเปิดได้ เปิดไม่ขึ้นนะฮะ จะทันหรือเปล่า นี่นะฮะ รถ Fiat 1,100ปี 1966 เครื่องยนต์ 4 เครื่องยนต์670 ซีซี 660 ซีซีนะฮะ ของมิตซู ปาเจโร่จูเนียร์นะครับ